สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะขอพูดถึงความแตกต่างระหว่างสาร psychedelics หรือว่าสารเปิดจิต กับยาเสพติดนะครับ ประการแรกคือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่ายาเสพติดคำว่าเสพติดเนี่ยมันคืออะไรนะครับ อาการเสพติดจากสสารอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น่าจะแบ่งใหญ่ๆได้เป็น2ประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คืออาการเสพติดทางกายภาพ ก็คือเป็นสารที่คุณรับเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยแล้วมันไปทำให้ สภาพทางกายภาพของคุณโดยเฉพาะสมองเซลล์สมองนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการบังคับ ให้ร่างกายคุณเกิดความอยากในสารนั้นๆนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือเฮโรอีนหรือโคเคนหรือว่าสารเสพติดประเภทโอปิออยด์นะครับที่จะไปทำให้ปลายของเซลล์ประสาทเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แล้ว ร่างกายคุณต้องการพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายคุณจะต้องการสารนั้นจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดคุณหยุด ใช้สารประเภทนั้นไปเนี่ย ก็จะทำให้ร่างกายเกิดอาการอยากเกิดอาการที่เรียกว่าลงแดงนะครับคือถ้าเกิดคุณไม่ได้รับสารประเภทนั้นเนี่ย ร่างกายก็จะไม่สามารถฟังก์ชันได้ไม่สามารถที่จะทำงานได้แบบ ปกตินะครับก็เลยต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เงินมาแล้วก็เอาเงินไปซื้อสารเสพติดพวกนั้นนะครับเพื่อที่จะให้คุณสามารถมีชีวิตปกติได้พอใช้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยสารประเภทนี้ การที่คุณ หาเข้ามาใช้เนี่ยมันไม่ใช่เพื่อความบันเทิงอีกต่อไปมันก็จะเป็นการกระทำเพื่อความอยู่รอดนะครับ อันนั้นคือการเสพติดเชิงกายภาพและคราวนี้อาการเสพติดอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือการเสพติดทางจิตใจอันนี้จะกว้างมากนะครับหมายความว่าสารอะไรก็แล้วแต่ที่คุณ รับเข้าไปทางร่างกายแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ได้ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายมากนักนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจก็คือคุณจะเกิดอาการติดในรสชาติติดในความสุขหรือว่าติดในความรู้สึกบวกที่คุณได้รับจากสารนั้นนะครับซึ่งถ้านิยามแบบนี้เนี่ยการเสพติดจะเกิดได้กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยนะครับ แม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเช่นน้ำตาลเกลืออาหารนะแม้กระทั่งอารมณ์สนุก เซ็กส์นะหรือว่าอะดรีนาลีนจากการออกกำลังกายคือทุกอย่างสามารถที่จะเสพติดทางจิตใจได้หมดคราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถที่จะควบคุมมันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คราวนี้ถ้าเรามองทางด้านเสพติดทางกายภาพแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมีสารแค่ไม่กี่ประเภทเท่านั้นเองนะครับในโลกอย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือสารประเภทโอปิออยด์อย่างเฮโรอีนโคเคนเนี่ยนะครับ จริงๆจริงๆเนี่ยอย่างเฮโรอีนเป็นต้นเนี่ยมันมีเหตุผลว่าทำไมก็ถึงเรียกว่าเฮโรอีนนะครับ เฮโรอีนเนี่ยมันก็คือคำว่าฮีโร่ที่เป็นผู้หญิงนะครับก็คือเรียกว่า เฮโรอีนแล้วทำไมคราวนี้สารเสพติดร้ายแรงถึงมีชื่อเหมือนเป็นฮีโร่เหมือนเป็นวีรบุรุษวีรสตรีเป็นต้นนะครับเพราะว่าในยุคแรกๆที่มีการ คิดค้นเฮโรอีนขึ้นมาเนี่ยเขาคิดว่านี่เป็นยาวิเศษที่สามารถรักษาได้ทุกโรคนะครับแต่คราวนี้พอใช้ไปอย่างต่อเนื่องในปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะเกิดอาการเสพติดเขาก็มาค้นพบว่ามันก็เสพติดรุนแรงนะครับเพราะว่าจะทำให้ เซลล์ในสมองเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดคุณหยุดใช้เนี่ย มันก็จะเป็น มีอาการลงแดงแล้วคุณก็จะต้องหามาใช้เรื่อยๆซึ่งก็เลยเป็นการถูกแบนไปเพราะฉะนั้นโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ย จุดประสงค์เขาก็คือทำเพื่อการรักษานะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิด ใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็จะให้โทษทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าสารนั้นจะดีหรือไม่ดียังไงก็ตาม โคเคนก็เหมือนกันนะครับโคเคนก็ทำจากใบโคค่าซึ่งเหมือนใบธรรมดาคล้ายๆเป็นใบ คล้ายๆเป็นใบเหมือนกระท่อมบ้านเรานะครับเป็นใบที่คนทางอเมริกาใต้เนี่ยเขาก็เอาไว้เคี้ยวนะครับเพื่อให้ได้พลังงานขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเคี้ยวอย่างนั้นเนี่ย มันแทบจะไม่มีอาการเสพติดได้เพราะว่ามันน้อยนะครับปริมาณสาร โคเคนที่อยู่ในใบโคค่าเนี่ย เขาเป็นใช้เป็นยารักษาในหลาย ๆ อย่างนะครับอาการอ่อนแรงการปวดเมื่อยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอาการ altitude sickness นะครับหรือว่าการไม่สบายนะครับจากการอยู่ที่สูงที่ประมาณ 3,000 เมตร เป็นต้นไป ซึ่งเมืองไทยไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในเทือกเขาแอนดีสนะครับคุณไปเปรูไปคุสโกอย่างนี้เป็นต้นนะครับในทุกโรงแรมเลยนะครับจะมีใบโคค่า วางให้แขกเนี่ยไว้ชงเป็นชานะครับแล้วดื่มเพื่อบรรเทาอาการ altitude sickness เป็นต้น เพราะฉะนั้น เจตนาอย่างโคเคนเนี่ยใบโคค่าเนี่ยเป็นยานะครับถ้าเกิดคุณใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แต่คราวนี้พอเมื่อเราเอาไปสกัดเอาเฉพาะสารโคเคนที่อยู่ในนั้นเนี่ย มันก็มากเกินไปนะครับก็มีอาการเสพติดได้ คราวนี้ย้อนกลับมาที่สารไซคาเดลิกสารไซคาเดลิกหรือสารเปิดจิตเนี่ยความแตกต่างมันอยู่ที่ว่า พอคุณใช้สารประเภทนี้แล้วเนี่ย มันทำให้จิตใจคุณเปิดขึ้นพอเปิดขึ้นคุณสามารถที่จะเข้าไปในจิตใจตัวเอง แล้วคุณก็ จะเห็นอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะถูกซ่อนอยู่ในจิตใจคุณนะครับ สารประเภทนี้เนี่ยที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากในเมืองไทยก็คือเห็ดเมาหรือว่า psilocybin mushroom นะครับ แล้วก็มีพวกกระบองเพชรนะครับมีกระบองเพชรบางประเภทอย่าง peyote หรือซานเปโดร แล้วก็มี LSD MDMA แล้วก็รวมทั้ง ayahuasca ก็เช่นกันนะครับคราวนี้สารพวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คืออะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้นะครับถ้าเกิดคุณ ใช้มันอย่างไม่เหมาะสมในปริมาณที่มากเกินไปหรือบ่อยเกินไปเนี่ย แล้ว คุณไม่สามารถที่จะควบคุมการใช้ได้เนี่ยมันก็เสพติดได้ทั้งนั้นนะครับรวมทั้งสารไซคาเดลิกด้วยเช่นกัน ซึ่งแต่ว่าคราวนี้สารไซคาเดลิกเนี่ยจะมีความ เป็นเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งไม่เหมือนกับประเภทอื่น อย่างเหล้า บุหรี่ที่มีนิโคติน หรือว่ากาแฟพวกนี้เนี่ย อาจจะเกิดอาการเสพติดทางจิตใจได้ง่ายกว่า เพราะว่าอย่างสมมติเวลาคุณดื่มกาแฟเนี่ยผลที่คุณได้รับเนี่ยค่อนข้างจะ consistent หรือว่า คาดเดาได้นะครับ เช่นคุณอาจจะเกิดอาการแบบกระตือรือร้นขึ้นสดชื่นขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกเช้าคุณก็ต้องเรียกหากาแฟสักแก้วหนึ่งกว่าคุณจะทำงานได้นะครับ มันก็เลยเป็นพฤติกรรมที่จะเรียกว่าเสพติดก็ได้นะครับ และอย่างสุราเหล้าเบียร์เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกตัวเบาชิลนะแล้วก็อาจจะสนุกสนานบ้างเป็นพฤติกรรมที่คาดเดาได้นะครับ บุหรี่ก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าของพวกนั้นไม่ดีนะครับเขาก็จะมีประโยชน์ในแบบของเขานะถ้าคุณใช้ในปริมาณที่เหมาะสม แต่คราวนี้เอกลักษณ์ของสารไซคาเดลิกส์ที่ว่าเนี่ยคือมันจะต่างจากเหล้าบุหรี่กาแฟ หรือว่าสาร ปกติที่เรารู้จักเนี่ยคือ ผลของมันเนี่ยจะคาดเดายากนิดหนึ่งที่มันยากเพราะว่าจิตใจคนเราเปลี่ยนตลอด สารพวกนี้ทำปฏิกิริยาโดยตรงกับจิตใจเรานะครับ ในเมื่อจิตใจเราเปลี่ยนตลอดเนี่ยผลที่เราจะได้รับจากสารพวกนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนตามสภาพจิตใจเรา ถ้าจิตใจเราอยู่ในสภาวะที่เป็นบวกนะครับ ที่ รู้สึกสงบ รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรต้องกังวลเนี่ย แนวโน้มก็จะไปทางบวก แต่ถ้าเกิดเราอาจจะมีอาการกังวลซ่อนไว้นะครับ มีปัญหา มีปมชีวิตอะไรบางอย่าง เขาก็จะไปขุดขึ้นมานะเปิดขึ้นมาแล้วคราวนี้มันก็จะเกิดสิ่งที่หลายคนเรียกว่าเป็น bad trip ซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วผมจะมีวิดีโอต่างหากเกี่ยวกับ bad trip โดยเฉพาะว่ามันคืออะไรแล้วจริง ๆ แล้วคุณสามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างไงนะครับ คราวนี้เอกลักษณ์ของสารไซคาเดลิกหรือสารเปิดจิตเนี่ยมันทำให้อาการเสพติด ทางจิตใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยลง เพราะว่าทุกครั้งอย่างเช่น ทุกครั้งที่คุณคิดจะใช้สารไซคาเดลิกเป็นต้นอย่างเห็ดเมา หรือว่ากระบองเพชรหรืออย่าง LSD เป็นต้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสภาพจิตใจคุณเป็นยังไงนะตอนนั้นลึกๆนะครับลึกๆ set and setting อาจจะไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นคุณแทบจะไม่สามารถเดาได้ว่า คุณจะเจอกับอารมณ์ที่เป็นบวกหรือเป็นลบ เพราะฉะนั้นจะเกิดอาการลังเลนิดๆแล้วว่าเฮ้ยตายแล้ว ถ้าเกิดใช้ฉันใช้คราวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอาการไม่ดีหรือเปล่า บางทีเราไม่อยากจะไปเจอ dark side หรือว่าด้านมืดของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นอาการที่แบบจะต้องใช้ทุกวันใช้ทุกวันเหมือนแบบกาแฟหรือแบบบุหรี่หรือเหล้าเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็สามารถที่บอกได้ว่ามันไม่มีฤทธิ์เสพติดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณจะไป abuse มันจริงๆอ่ะมันก็เกิดได้กับทุกสิ่งนะแม้กระทั่งน้ำเปล่านะหรือว่าน้ำหวานหรือว่าชากาแฟทุกอย่างมันสามารถเสพติดได้หมด นะ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษจะให้คุณหรือให้โทษต่อร่างกาย มันจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ตัวสสารนะครับแม้กระทั่งโลหะหนักอย่างธาตุเหล็กหรือทองแดงที่เราคิดว่าเอากินเข้าไปแล้วเราตายอย่างนี้เป็นต้นแต่จริงๆแล้วภายในร่างกายเราก็มีธาตุเหล็กมีทองแดงที่จำเป็นแต่ในปริมาณที่น้อยมากนะครับ อะไรก็แล้วแต่ ที่เราทานเข้าไปนะครับ มันจะเป็นให้คุณหรือให้โทษมันอยู่ที่ปริมาณอยู่ที่ dosage ที่เราใช้นะครับอยู่ที่สภาพจิตใจ ถ้าเราใช้มันอย่างมีสตินะครับรู้คุณค่านะครับเคารพเขานิดนึงนะครับว่าเราใช้เขาเพื่ออะไรประโยชน์เขาคืออะไรนะครับ มันก็จะเกิดคุณมากมากกว่าเกิดโทษ สารไซคาเดลิกส์แล้วก็สารทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่ง เหล้าบุหรี่ชากาแฟ ของหวานนะครับขนมอะไรต่างๆเนี่ยคือทุกอย่างนะครับ ทำให้เกิด การเสพติดทางจิตใจได้หมดทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสารเสพติดรุนแรงอย่างเฮโรอีนโคเคนที่ทำให้เกิด การเสพติดทางกายภาพเนี่ยอันนี้รุนแรงจริงนะครับแล้วถ้าเกิดคุณใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ต้องการการรักษาในเชิงกายภาพที่ค่อนข้างจะจริงจังนิดนึง แม้กระทั่งอายาวัสกาก็อาจจะแก้ได้ยากหน่อยคุณอาจจะต้องไปหาพวกอีโบเกียนหรืออะไรพวกนั้นแทนนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์สมองจริงๆรักษาทางจิตใจอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอ แต่คราวนี้ อย่างที่บอกก็คืออาการเสพติดทางจิตใจเนี่ยมันเกิดได้กับทุกสิ่งนะแล้วแต่ว่าผลของสารไซคาเดลิกหรือสารเปิดจิตเนี่ยมันเนื่องจากมันคาดเดาได้ยากนะครับว่าคุณจะได้อารมณ์ทางบวกหรือทางลบเนี่ยอาการเสพติดทางจิตใจที่จะเกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดได้น้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผม แล้วก็หลาย ๆ คนนะครับผมเชื่อว่าเขาไม่คิดว่าสารไซเคเดลิกเป็นสารเสพติด อย่างคนที่ลองใช้ ayahuasca เป็นต้นเนี่ยมันต้องผ่านความทรมานของร่างกายทั้งจิตใจนะครับผ่านด้านมืดของตัวเองนะจนแบบรู้สึกมันทนไม่ไหวนะครับแล้วคุณต้องเจออย่างนี้แทบจะทุกครั้งของการใช้ ayahuasca เนี่ยแม้ว่าผลสุดท้ายมันอาจจะดีหรืออาจจะไม่ดีหรือคุณจะได้เรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าทุกครั้งนะครับคือถามคนที่เพิ่งผ่านอายาวัสก้ามาแล้วก็ถามว่าคุณจะกลับไปใช้อีกไหมนะทุกคนไม่สามารถที่จะตอบได้ทันทีนะครับจะลังเลนิดนึงแล้วก็บอก เอาไว้ก่อน <laughs> หรือไม่ก็ไม่แน่ใจนะคือจะเกิดอาการลังเลอย่างนี้ทุกครั้งแล้วงั้นถ้าเกิดมันลังเลอย่างเงี้ยคุณจะเรียกว่ามันเสพติดได้ยังไงนะรวมทั้งเห็ดเมาก็เหมือนกันนะรวมทั้ง LSD หรือว่า MDMA หรือว่าอย่างอื่นทั้งหลายแหละนะครับถ้าเกิดมันอยู่ใน set and setting เพื่อการบำบัดจริงๆเนี่ย มันก่อให้เกิดคุณประโยชน์มหาศาลนะครับโดยเฉพาะที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้อย่างมากก็คืออาการซึมเศร้านะครับหรือว่า depression ที่สมองจะคิดวนๆแต่เรื่องเดิมๆแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่มีทางออกเนี่ยสาร psychedelics เนี่ยหรือว่าสารเปิดจิตเขาจะเข้าไปเปิดจิตก็คือเขาจะไปเพิ่มทางเดิน ในสมองเรานะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะคิดแตกแขนงได้นอกจาก loop เดิมๆที่เราคิดอยู่ประจำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้มันอย่าง รู้คุณค่าในปริมาณที่เหมาะสมภายใต้การดูแลที่ดีเนี่ยที่แน่ๆคืออาการเสพติดไม่มีแน่นอนแล้วมันจะทำให้เกิด คุณประโยชน์ มหาศาลนะ ซึ่ง ในวิดีโอนี้นะครับไม่ได้ทำขึ้นเพื่อชี้นำหรือสนับสนุนให้ใช้สารผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับต้องพูดให้ชัดเจนในที่นี้แต่ว่าต้องการให้ความรู้เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับทั้งเกี่ยวกับสารไซคาเดลิกหรือสารเปิดจิตแล้วก็สารเสพติด ทุกชนิดนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ discuss กันวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังขอบคุณครับ